ฝรั่งทำอะไรฝรั่ง ฝรั่งทำอะไร ปอกกระถินไปทำเฮ็ดยัง ฝรั่งลาว ฝรั่งทำอะไรนี่กับมากระถินเนี่ย จะไปเฮ็ดยัง
กินข้าว
ไปกินข้าวบ่กินกับตำบักหุ่งติ ฮะกินกับข้าวติบ่กินกับตำบักหุ่งก่อน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนนะคะมาพบพอกันอีกแล้ว มาแล้วฮอดบ้านแล้วทุกคนค่ะ มาเห็นนี่อุ้ยมาเห็นอันนึงอันแนมทุกคนเบิ่งก่อนสิเจ้าผู้ใดมักกินสะเดาแล้วนะ สะเดาดาวดักมาเต็มต้นหนึ่ง คอยกินบ่ได้บาทคอยค่าเล็กบาทนี่ทุกคนค่ะ โอ้ยจะอ่อน อ่อนซ้อนเต็มต้นไหม ดอกมันก็ทั้งบานแน่ทั้งยังตุ่มๆแน่เนาะพอดีกินก็มี เบิ่งนะ เนี่ย พอดีเลยล่ะ ทุกคนค่ะเนี่ย เดี๋ยวจะเก็บเมียอยู่จักหยอดสองหยอดนะคะ ไปลองว่าเจ้าของจะกินได้บ่เบิ่งดู งามงามแม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็ดให้ข่อยหัวใจสิวายตาย น้ำพริกน้ำปลาหวานเนาะทุกคนมาจากเมืองนอกมาพอทงหน้าทุกคนค่ะ บรรยากาศดี ดีบ่อยากค่ะ ดีอีหลี ดีว่ามันดีธรรมดา เงียบสงบดีนะคะ บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนอากาศพอดีทุกคนค่ะ ผู้ใดมาเมืองไทยเนาะช่วงนี้เนาะแต่ว่าถ้าผู้ใดมาอีกประมาณอีกครึ่ง ช่วงกลางเดือนนี้สิเริ่มฮ้อน มื้ออื่นนี่เพิ่นว่ามันอากาศมันสิเย็นตัวนี้จักหน่อย เบิ่ง น้ำไหมโอ้ยเขาหน้าสาโททุกคน คักขนาด เดี๋ยวถ่ายวิวให้เบิ่งคัก งามงาม นี่แหละบ่ได้คืนฮอดจังหยังเด้ ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่อยู่แต่กับทงไห้ทงหน้าบาดไปอยู่ทางพุ่นก็อยู่แต่กับปลาปูน เฮ็ดแต่งาน ตื่นเช้าขึ้นมาจักเด็กจักคำบ่รู้จักพ่อปานกันนะคะ มันมืดไปซ้ำกันอุบาทอุเบียอยู่เมืองนอกก็ดี บาดมาอยู่ทางนี่เฮ้ย เบิ่งทุกคนค่ะ อันนี้เขาอีเตีย เขาอีเตียเขาเจ้าวานเอานะคะงามงามมึงดู แต่ว่ามันก็งามซ้ำที่มันจะงามได้เนาะเพราะว่าเขาเจ้าก็สิบ่ได้ใส่บอกใส่ปุ๋ยหลาย เพราะว่าอยู่ในน้ำก็ยังมีปลาให้กินอยู่เนาะค่ะ วิวเนี่ยล้านเลยนะคะลักล้านอีหลีบ่เฮาหาซื้อบ่ได้อังสีวิวอังสีหาซื้อบ่ได้ ไปทำโตจังได้ก็เฮ็ดบ่ได้ แต่ว่าอยู่ทางนี้เฮาก็ยังโอ้โห คอยมาถึงจังหวะพอดีเลย อากาศก็พอดี เป๊ะคัก เบิ่งบาทนี่ยังอีกอย่างหนึ่งที่ต้อง อีพ่ออีแม่ขี้เหล็กงามงามแม่ ขี้เหล็กยอดแดงซื่อลือ แต่ว่าก่อนข่อยสิเมียข่อยสิมาปีนซะก่อน ปีนแล้วต้มต้มต้มซ้ำไหนซ้ำหนึ่งก็สิเอา ขึ้นเมียนำประสันจัก ปั่นจักใดเนาะค่ะ ไปแกงให้สู่หมู่สู่พวกพี่น้องปองปายกินนำกันแซ่บๆจักมื้อยังดี เบิ่งดูล่ะงามงามยอดแม่ มาสะออนสะออนของบ้านหน้านี่แหละทุกคนค่ะด้วยความที่ว่าไปอยู่กรุงเทพ3 มื้อ 2 คืนโอ้ยอึดอัด อยากกินหยังกะบ่ต้องถามถึงนะคะราคานี่ แปรลมแปรตายอยู่เมืองนอกจังได๋ราคาก็ซ้ำกัน ก็แค่ยังแค่แน่แค่ว่าเฮากินซ้ำแค่อิ่มแล้วก็แล้วอยากจะเที่ยวไสก็ไปซะก่อนซื้อข้าวซื้อของก็ไปซะก่อนแต่ว่ามาถึงทางที่โอ้ยจะมันขอโล่งใจทุกคน เฮาก็มาฮอดมื้อนี่แหละ แต่ว่าก็ คือว่าเนาะอยู่บ้านเฮา ใช้ชีวิตสมถะอยู่ก็จริงแต่ก็ต้องทำมาหากินหลายด้านคือกันเนาะค่ะ เห็นว่าเงียบๆบ่แม่นว่าคนบ่อยู่ไร่อยู่ทงได้ทุกคนแต่ว่าเขาเจ้าอยู่ในสวนยางเฮ็ดนู่นนี่นั่นหลายอย่าง เบิ่งถ้าเฮาเลี้ยวไปจังซี่ก็สิเห็นเนาะค่ะ เบิ่งว่าโอ้โหงามขนาดนี่คือธรรมชาตินะคะ มื้อนี้ตั้งใจมาเก็บหยังเก็บกฐินทุกคน กฐินได้บ่หลายแต่ว่าก็สิว่ากันแกะกฐินไปพร้อมนะคะ ก็มาเก็บเดี๋ยวว่าปุ้น แกะกฐินไปพร้อม แกะกันนี่ มาแกะกฐินบาททุกคนค่ะ อันสักจ้ะมันฟันดู กฐินแก กฐินแก
เอาไปยังแล้วมากระถินแกนี่
ยายพา เอาไปกินกับตำบักหุ่ง
เออเมียฝรั่งอยากกระถินแก
แควจะกินได้บ่ได้เล็กกังยางอยู่เนี่ย
เอาสิแกนี่บ่
แกะซอย แกะนี่ละว่าต้องไปซอย
เอาบ่เมียบ้านวะ
บ่เอาแม่น้ำเด้อกลาง
เอา
แกะเอาตรงนี้
มันบ่แล้วง่ายได้หญิง
แล้วมาสิพาเห็ดเนี่ย
จะบ่ไปยืนแกบ่กระถิน
เอาสินั่งก็ได้คือนั่งอยู่บ่
เฮ็ดอยู่บ่ดอกมะกะเตา
เห็นขอทองบางทีโอ้ยงามเนาะ ลูกบัวนี่ แพงขนาดชูนะแพง
เออแป้งกูเคยกินคม เอาอยู่บ่ไปไปสิไปเก็บผักหน้าภาษางน้ำอีก
เก็บยังอ่ะ
ผักพายแล้วเก็บให้ไปลวกกินกับตำบักหุ่ง
พักไพ่บ่ เดี๋ยว
มาแจ๊บแจ๊เฮี้ยนลูกมันคำ
โอ้ยว่าได้ เอาคือเลยได้มากระถินอันทงเทง
เออได้ชุดแนวละบ่อึด
กระถินนรงค์ทุกคนบ้านข่อยเอิ้นกระถินนรงค์เด้อกระถินพันใหญ่
โอ้ยโล่งที่หามันบอก
เอาอีหยังจะเอามาเฮ็ดอย่างวันนี้เจ้าเสียไปคุย
เออ
มึงดูแล้วทุกคน
<laughs>
จนมันแดงกากซากโอ้ยใหญ่เนาะ
ไปหุบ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 
หบยัง ยายสิไปต่อแล้วไม่รอแล้วนะคะว่าสั่น
เออ มันรอแล้ว
ไหวไหมพี่
มันคำแล้ว
ไหวไหมพี่
โอ้ย
อย่า
<laughs>
เอาขึ้นรุ่นมานิกบอกเด้อไม่มันแล้วมันใกล้แล้ว บ่โดนย่างข้าวเดียวมันบอก
อืม
<laughs> ย่างข้าวเดียวสอดทั้งนี้สามซอยกับพ่ท่านได้หอดโรงแรม
เอาผักกระเดาอยู่บ่นี่
อยากได้อยู่เกี่ยวเกาะหน่อยนึง
ปลาน้ำภาษางจังหวาน
เอาแค่น้อยเดียว
มันสิหวานเปิดของพระเจ้ามันขม
ขมบ่เป็นหยังก็จะไปกินกับป่นปลา
โอ้ยอยากนี่อยากนี่กลับบ้านมาโอ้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 
ไปละทุกคนไว้พอกันไหมไปละคอยจะไปเก็บกระเดาก้อนจักหยอดสองหยอดเพิ่นสิพาไปเก็บผักพายต่อนะคะเดี๋ยวไปพอกันอยู่ป่าผักพายเบิ่งทุกคนค่ะนี่คือวิถีชีวิตอีกแบบนึงเนาะ ชาวบ้านเนาะธรรมดานะคะ มา เพิ่นปลูกกันดอกดาวเรือง ไว้ขายน้ำ
กำลังถ่ายรูปกำลังถ่ายรูป
ตอนมันเป็นเทศกาลเนาะค่ะเบิ่งทั้งกอกทั้งไก่ <laughs> พูนตัวใหญ่ๆนั่นบ่แม่นอย่างอื่นเด้อทุกคนเด้อนั่นเด้อลักทรัพย์ของเขาเจ้านะคะ ควายควายนะคะ ทั้งใต้นี่ก็จะไปเบิ่งนี่ก็คือ ผักพายนะคะ ทุกคนนี่คือผักพายเดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่ง นี่คือทงไฮทงหน้าเวลาเพิ่นเอาออกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ความแห้งความแล้งมันก็สิเป็นตามฤดูกาลของมันแต่ว่า ก็สิได้เห็นหลายอย่างเนาะนี่ละวิถีชีวิตของชาวบ้านธรรมดาของผู้เฮานะคะ ไปอยู่ไสก็อยู่บ่ได้คือจังคือทั้งบ้านเฮาดอกทุกคน เอาคักรถ เห็นได้ชัดเจน อันนี้เพิ่นก็ลงไม้แล้วนี่ทุกคนค่ะนี่คือ ดาวเรืองเพิ่นเพิ่งปลูกลงไม้อีกนะคะแซมไม้ จักปลูกยากปลูกง่ายเฮาบ่รู้จักนี่แม่นเบิดเลยนะคะ พันธุ์ดาวเรืองของเพิ่นเนาะ สะออนอยู่ดอกสะออนว่า ความขยันของคนนะคะแต่ว่าเฮานี่ เฮ็ดงานคนละอย่างกันคือว่าล่ะ ไปไสก็คิดฮอดอยู่อำๆคือทั้งนี่แหละ ย่างตกคันคูทะน้องบาทนี่ <laughs> ลงไปนี่ก็บวกงัวบวกควายนะคะ ทุกคน เดี๋ยว <laughs> อันทั้งนี้ก็หล่นใจแล้ว เสียงฟังเสียงเอาทุกคนค่ะธรรมชาติอีหลี โอ้ยเสียงกบเสียงเขียด เขียดจะนา นี่คือดงผักพายนะคะ บ่แม่นแต่ช่วงหน้าเฮ็ดนาเด้อทุกคน ช่วงน้ำหน่อยก็เฮ็ดผักพายกินได้นะคะ เบิ่งเอาโลด ตอนซ้อน โอ้ย สูดเอาบริสุทธิ์อีหลี เบิ่งบาดยืนจึ้งกันละบาด อย่ายืนจึ้งกัน <laughs>
ความเป็นอยู่ของเราน่ะมันสิเสียเวลา
ข่อยมาเป็นผู้ซอยเด้อทุกคน มาซอยเบิงบ่แม่นซอยลงเก็บ <laughs> อีพ่อเพิ่นสิลงเก็บ
มัน อยากโรคฮากเน่า
ถ้าโรคฮากเน่านี่เราต้องเป่งน้ำออกให้เบิดเลยพ่อ อย่าปล่อยน้ำขัง แล้วก็เขาเอิ้นว่ามันแออัดเกินไป
พอเพิ่นอันเอาอัน
เอาอันนี้ลงขาเชื้อราแล้วบ่
ปุ๋ย ปุ๋ยทั้งใบมาฉีดให้มันแน่นๆคือเป็นจังซี่ซั่นดอก
ส่วนหลาย เขาบ่ได้ต้องการปุ๋ยเด้พ่อ ผักพลอยนี่ผักพลอย เพิ่นสิลงแล้วมีปลิงบ่ ถ้ามีปลิงเขาบ่ลงน้ำเด้อ
เอ้ย
<laughs> อย่าโยนปลิงขึ้นมาหาลูกเด้
บ่
<laughs> บอกไว้ก่อน
มีดอก นี่ก็อยู่ในคลองพุ่นอยู่ไส
<laughs> บ่เอาเด้อปลิงนั่นน่ะ
มัน โดนไปคันมักหอยกินมันก็ได้ทายออก มันหนาแล้วบักหอยก็กินมันบ่ไหวคือกันแต่มันน้อยๆโอ้ยฟูอำเนาะ
จับคู่หลุดอีหลีคือว่าล่ะติ
จับน้ำการใบมันอย่างนี้นะไข่หอดหอย หอดมือนี่มันบ่
มาฮอดบ้านเฮามื้อนี้แต่ว่ามาฮอดนั่นก็ อยู่ได้3มื้อแล้ว3มื้อนี้แหละ
แล้วมาบ้านเฮาหัวตะฮอด
แม่นจ้ะ
ไปพักอยู่ไสเนี่ย
พักอยู่ในกรุงเทพเด้บางทีแต่ว่ามาบ้านเฮาก็พักอยู่นำพ่อนำแม่นี่แหละพ่อเอ้ย บ่มีอิหยังคำว่าสวยหรูดูหราดอกกับอันลูกเต้านั่นน่ะ เอาแบบอยู่แบบสมถะของเฮานี่แหละสบายใจที่สุด เวลาเฮามาอยู่บ้านเนี่ย
ดีละ
นอนตามกระแสนี่ล่ะเขาเอิ้น ตั้งแต่กี้แฮงมีเถียงนา จักห่างแน่บ่ห่างแน่ก็ยังหัวซุบเข้าหากันได้เนาะมันจุ่มกันได้เด้ ปัจจุบันนี้ก็คือตามนั่นเลยล่ะพ่อเอ้ย
จะพูด
เอาเจ้าบ่เห็นดอกผักพายได้นี่เนาะเจ้ายางวนอยู่นี่
มันใบมันบังเด้อบางเทีย
<laughs> หรือเจ้าไล่ตาบ่
มันบังเด้ บางเทียก็กลับขึ้นมาเอาใหม่
เด้ละ อันน่ะ
ก็ว่าเกาหลีแฮ่งหายตัว
เป็นหยัง
งานมีเฮ็ดอยู่แต่ว่าอันเฮียนเจ้าของบ่มีส่วนตัว บ่มีหม้องคันตกงานบ่มีฮอดหม้องสิซุบหัวนอนเฮ็ดเกาหลีหลายอันขี้ลายเด้อก็ว่า
แมน นั่นเดี๋ยวพ่อทั้งนั้นทั้งนั้นน่ะเงาข่อยบังอยู่นี่ตรงนี้ละเด้อตรงนั้นเจ้าน่ะพ่อแม่นแล้ว
เฮียนกับหลังน้อยๆเฮียนบ่คือเฮาทั้งเฮาดอกว่าซั่น
อันอยู่ข้างๆกันละ เอา ย่างไก่เลยเนี่ย <laughs> สิย่างไก่ไปแล้วเออนั่นละ เดี๋ยวยอดนึงทั้งสิพ่อ
ไอ้ก็บ่ปลูกอยู่จังซี่ก็จังซี่ล่ะรายได้เสริม
โอ้ยกะอยู่จั่งซี้แหละสำบายที่สุดแล้ว กับข่อยว่าอยู่บ้านเฮานั่น ได้บ้างบ่ได้บ้างมันก็เป็นเรื่องปกติเด้อพ่อ ข่อยบ่ค่อยซีเรียสกับตรงนั้นปานใดดอกเพราะว่าเฮาอยู่เขาในเฮานี่เป็นในตรงในเราก็ยังมีอยู่นะ
มันเป็นที่ของเฮาเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
เป็นสมบัติของเฮาจังซี่ล่ะเฮาขึ้นอยู่กับเฮาบัดนี้สิจัดการเอาแต่ว่าคนเฮามันอยากมองไป อันนี้เด้ อยากมองไปทางหรูหรา เพราะว่ามันเป็นหนี้หลายถ้าสังเกตมันพอเบิ่งคนบางท่านเด้
แม่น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 ความ
เราท่านบีบบังคับลูกอุ้ยรถเนี่ยออกมาเรื่อยๆออกมาอีหยังมันเป็น ทรัพย์สินของบริษัทเขาเขาก็ผูกมัดกับเฮามันเข้ากับ
นั่นน่ะดอกหนึงพอส่งลงอยู่หั่นเออนั่นละต้องหนาเจ้านั่นละเออ
มันเข้าไปติดกับเขาตัวเฮากับดักหนี้
<laughs>
มานี่มันเป็นอันนั้นมีแต่อันนั้นเพี้ย
เพียลงฮะ
เพี้ยลง ผู้อื่นก็ได้เก็บให้เล่าแหละ ย่ายนะขาย ตลาดขายเบิดเลาะย่ำมื้อเช้าอีก
อืมก็ยังไข่อยู่ตลอด
ใส่ถังกันสิล้นมือแล้ว
นี่แม่นเลย นั่นเด้อสองดอกตรงนี้ ตอนนี้นั่นพอ อ่อนๆหน่อย นี่เนี่ยนี่ ตรงหนาเลยตรงหนาอืม
ขึ้นไปเอาลงไปเอางัวมาซอยเล่า ได้ สองคนพอเมียเนี่ย เขาก็ห่างๆมาเบิ่ง
<laughs>
มันได้เฮ็ดแบบนี้มันก็ต้องลุยได้พอกับเมียต้องกัดเขียว ง่ายเยอะหลงหมก ดีเอ้ย
ต้องถามเจ้าของก็พอต้องถามเจ้าของว่าพอหรือยัง <laughs> อย่าถามลูกเด้
อืม อืม
ลูกนั่นไก่สิย่างน้ำกลนพ่อกับแม่เด้ถ้าพ่อกับแม่บอกว่าบ่พ่อนี่ก็แม่นย่างน้ำกันอ้อยต่อยเด้พ่อ
อืม
โดยเฉพาะแห้งมีหลานมีเหลนขึ้นมาเนี่ยเว้ยบ่ต้องถามถึง โตสกาดน้ำกลน
เอาตามตะกวง
<laughs> ก็เอิ้นว่าอยากจะดูเงาตัวเองต้องดูลูกกับหลานเพิ่นว่า ได้คล้องจองกันเพราะปานยังคือว่าล่ะ
เพราะเพิ่นว่าฮักลูก
ฮักกันแพงกัน
ทอดหน่วยบักตาลฮักหลานทอดหน่วยบักพร้าวเพิ่นว่ามันใหญ่กว่ากันบ่
<laughs> น้อยหมกพร้าวอีหลีบ่พอบาท <laughs> โอ้ยบรรยากาศดีบ้านเฮาไหม
บ่ปฏิเสธดอกเรื่องนี่
อืม
มันเป็นมาแต่โดนแล้ว เฮาบ่รู้
<laughs>
เฮารู้บ่ทันมันซื่อๆ
บ่รู้สึกแม่นบ่บ่รู้สึกโต
ที่กี้พ่อก็คิดอยู่เด้ออย่างมีรถมีลาอย่างมีอิหยังคือเขา บัด มาเรียนรู้ มาศึกษาเบิ่งแล้วโอ้ บัดแท้ๆคือมีรถมีลายังมาถามยืมเงินนำพ่อเนาะ เพราะว่าพ่อมีเงินว่าเลี้ยงงัวบัด
เอา
เป็นจังซั่นเด้อ
ฟังเอาเด้อ ลูกๆทั้งหลาย นี่คือเพิ่นเก็บผักให้ไปพร้อมเพิ่นก็สอนไปนำเด้ออันนี้
เอานั่นล่ะเรียนรู้
<laughs>
เรียนรู้เองของมัน
อืม
เขาก็มองพ่อว่าพ่อมีเงิน อย่างก็มีเกียรติอยู่บ่มีเวลาเกียรติ
ก็เวลาไปไสล่ะพอถามแน่24 ชั่วโมงได้นอนจักชั่วโมง
ไม่นอนเด็กเด้มันงัวควายหลายเนาะ ประมาณ5-6 ทุ่มดูแลเขาเนาะ
นั่น
กวดขี้กวดเยี่ยว
ถ้านี่แล้วแล้วละบาทนี่ ยางก็ตื่นตั้งแต่เช้าพุ่นเด้บาทนี่มากรีดอีก
มันสิบ่มีอันคันเป็นแบบนั้นมันมีเวลาสองช่วงมันบ่
อืม
กรีดยางแล้วต้อง ให้น้ำยางย่อยใส่อัน เขาเอื้อนหยังละถ้วย ยางถ้วยหยัง บ้านนี้ช่วงเช้าก็ได้มาอัน เก็บงานอีกเด้อบาดมาจอด น้ำกรด ก็ให้ผู้อื่นให้พี่น้องละกรีดให้ มันพักหญ้ายางแล้วยาง
อืม อืม
ออกบ่ดีเดียวนี่ ยางออกน้อย
เป็นตามช่วงฤดูมันนะคือว่าติ
ไปเขาโลน ช่วงใบเขาพัดใบ
เอาเจ้ากระแล่นไปไกลไกลเนาะพอสงหลงเสียงเลงยันเจ้าก็บ่เอา
เดี๋ยวลำไม่ เห็นแต่นาไปเรื่อยๆเด้อ
บ่แม่นแทงได้เว้าแฮงได้คุยแฮงไปแล้วบาด เอิ้นมันยางเขาดงเลยแฮงเขาเล่าไปเลยแล้วบาด
กว้างออกไปแล้ว กว้างออกไปเรื่อย
แต่ว่าใบมันหยิกคือจังจะว่าอีหลีเนาะมันโดน ฝนผัดบ่มันตกห้วยบาดนี่นะฉีดยาแล้วฝนบ่ตกห้วยมันก็เป็นจังซี่
ได้สูบน้ำให้ทั้งห้า มันมีอัน ส่วนทั้งเครื่อง
ต้องปล่อยให้ดินเขารัดในจักหน่อยต้องปล่อยมันรัด ถึงเวลามันสิอันนี้อีกคือว่าล่ะ
หากมันลอยตัว
จะคือบ่เอาผักบุ้งมาใส่พร้อมพ่อเนี่ย
มันออกหลายเดือนไป ฮะ
ผักบุ้งตามสายเนี่ยมาลง
เห็นดิ มีแล้วล่ะพ่อก็เอาอันนี้แหละเดี๋ยว คันถือฝนนี่เมื่อไปเบิดนี่ ข้าวเดียวผักบุ้งไง
ผักบุ้งแดงอันพันธุ์อันโกโดเกเดน่ะโอ้ยปลาสะอ่อนเด้
บักบุงแก้วนั่นมันอยากเป็นอันนั้นเว้ยมันเป็นหมากเลี้ยว ปลูกมึงล่ะ
เอาเฮ็ดมาหลายๆมีข้อคิดให้ลูกๆเต่าๆบ่พอ
นะ
เฮ็ดงานมาหลายๆโดนๆน่ะ ขอว่าเจ้ากับผู้หนึ่งล่ะ
มีอะไรมีความสบายใจ
มีความสบายใจ
มีความสบายใจเฮาบ่มีหนี้มีสินแน่มัน บ่มีแล้ว คือว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเฮาก็เป็นเงินก้อนเนาะ
อืม
ขายออกไปเฮาก็ได้เก็บ ได้ซื้อที่ เพิ่มเติมขึ้นอีกแล้วล่ะ พ่อก็ได้มีเงินเก็บเพราะว่าเงินใส่ รายวันเงินใส่รายสัปดาห์นี่ก็เอาของพวกนี้
เห็นบ่มันก็ยังเป็นตัวเงินนะแม้แต่ใบหญ้าใบผักนี่ก็ยังเป็นตัวเงิน
หญ้านี่เฮาเลี้ยงวัวควายเฮาตัดออกไปมันก็เป็นประโยชน์เป็นอาหาร
อืม
สัตว์มันบ่ล่ะอาหารพวกงัวควาย
โอ้ย มักต้นไปยังก็จะนะ <laughs> บอกมันกลับขึ้นมา
โอ้ยมันอยากปล่อยมันไปให้เกินคนนั่น
บ่ได้ได้กำแม่ <laughs> ข้าแต่คุยกับลูกอยู่ <laughs> พอแล้วสัน
เอาบ่อยากเมื่อละบ่
มา พอละพอละ เอาบาทเพิ่นจะขึ้นแล้วบาทนี่ลงลุมลงลุมแล้วก็ว่าจะขึ้นได้บาทก็สิหาหน้าต่อ
เครื่องเสียผ้าแล้ว
นี่แหละทุกคนเลยวิถีชีวิตนะคะ
ยามมื้อเช้าแฮงบ่อยากลงแล้วมันเย็น